อุทยานประวัติศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงเพชรยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยสร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นจำนวนมากในแต่ละปี การพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ให้ตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเที่ยวในระดับอาเซียนและระดับโลกได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากแต่หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชุมชนและภาคส่วนอื่นๆร่วมมือกันก็จะสามารถยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้มากขึ้น
วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย สามอุทยานเนี่ยครับ ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโกนะครับ สุโขทัยศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชรนั้น เปรียบเสมือนรากเหง้าของวัฒนธรรมไทย รากเหง้าของสยามประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ รวมไปถึงการเคารพพุทธศาสนาแบบเถรวาท
พื้นที่เมืองมรดกโลกของไทยอย่างอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นพื้นที่ที่มีปัจจัยหนุนการเติบโตของตลาดการท่องเที่ยวไทย เนื่องจากมีความนิยมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการเที่ยวชมวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ประจำพื้นที่ ดังนั้นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวชุมชน ยนต์วิถีถิ่น สัมผัสกลิ่นอายประวัติศาสตร์จึงยังคงเป็นเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งในภูมิภาคอาเซียนและประเทศอื่นๆทั่วโลกได้เป็นอย่างดี
การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์หรือเชิงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ สามารถทำได้ในทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่สมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน โบราณวัตถุนะครับ วรรณกรรม มุกขปาฐะ หรืองานศิลปกรรมพื้นบ้านหัตถกรรมต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งอาจจะโยงไปถึงการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้ครับ และสำหรับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและทางประวัติศาสตร์ที่เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการครับ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ทั้งนี้แนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองมรดกโลก เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร นอกจากจะมุ่งส่งเสริมความโดดเด่น ทั้งด้านของโครงสร้างพื้นฐาน สถาปัตยกรรม สังคม และสิ่งแวดล้อมแล้ว หากมีการนำองค์ความรู้ด้านนวัตกรรม มายกระดับคุณภาพชีวิต เพิ่มศักยภาพชุมชน เสริมพลังแกร่งของซอฟต์พาวเวอร์ในแต่ละพื้นที่เพิ่มรายได้การท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ จะทำให้แหล่งท่องเที่ยวมรดกโลกของจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดสุโขทัย สามารถเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวหลักติดอันดับ ที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างต้องพูดถึง ผลักดันสู่การเป็นศูนย์กลางมรดกโลกกลุ่มอาเซียนในอนาคต สหบดีอริยพลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ศศิพิมลคำสุขดี ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน